หากคุณกำลังมองหา End Mill ขนาดเล็กสำหรับงานกัด Micro Precision Machining เราขอแนะนำ เอส เอ็ม บี สองศูนย์ศูนย์ New Model Micro ซี บี เอ็น จาก เอ็น เอส ทู End Mill สอง ฟันที่มีขนาดตั้งแต่ อาร์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง อาร์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตร ซึ่งเหมาะกับงาน Micro Precision Machining และงานกัดผิวเงาอย่างมาก หรือจะเป็นงาน Mirror Surface สำหรับงานความแข็ง ห้าสิบถึงหกสิบห้า เอช อาร์ ซี โดยทาง เอ็น เอส ทู ได้พัฒนา End Mill ซี บี เอ็น Model เอส เอ็ม บี สองศูนย์ศูนย์ ต่อมาจากโมเดลเดิมอย่าง เอส เอ็ม บี หนึ่งสองศูนย์ โดยคุณสมบัติหลักของ เอส เอ็ม บี สองศูนย์ศูนย์ นั้น คือการช่วยเพิ่ม feed ต่อรอบได้สูงขึ้น และความสามารถในการ Machining ได้ดีขึ้นอีกด้วย ตัวอย่างงานวัสดุ Starwax ความแข็ง ห้าสิบสอง เอช อาร์ ซี ซึ่งเป็นแม่พิมพ์สำหรับทำเลนที่ต้องการผิวกระจก End Mill เอส เอ็ม บี สองศูนย์ศูนย์ ได้ถูกนำมาใช้ในขั้นตอน Finishing มีขนาด อาร์ ศูนย์จุดศูนย์สาม มิลลิเมตร โดยต้องกัดทำร่อง เอส อาร์ Shape จำนวน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ครั้ง จากผลลัพธ์จะเห็นได้ว่า หลังจากกัด Process Finishing แล้ว เอส เอ็ม บี สองศูนย์ศูนย์ สามารถทำค่าความเรียบผิว อาร์ เอ ได้ละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดแปด ไมครอน และเมื่อกัดงานไปถึงจำนวน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ครั้ง ก็ยังรักษาค่าขนาดและความเรียบผิวได้คงเดิม หรือต่ำกว่า หนึ่ง ไมครอน แสดงให้เห็นว่า เอส เอ็ม บี สองศูนย์ศูนย์ ให้ค่า Accuracy ที่สูงมาก จึงเหมาะสำหรับงานกัดที่ต้องการค่าความละเอียดผิวสูง เอ็น เอส Tool Model เอส เอ็ม บี สองศูนย์ศูนย์ สามารถช่วยเพิ่มขีดจำกัดในการทำงาน Super Micro Finishing และ Mirror Surface ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังช่วยให้ไม่ต้องทำการขัดผิว หรือลดขั้นตอนในการขัดเก็บละเอียดได้อีกด้วย หากท่านใดมีความสนใจ หรือต้องการทดสอบการใช้งาน สามารถติดต่อได้ที่บริษัท Factory Max ครับ